อ่ะเดินไปเอามา
อ๋อ
เยอะมาก
เหรอขอบคุณมากขอบคุณมากวางเดี๋ยวก่อนนะ นี่ อ้าว
กี่กล่อง
ได้มาสั่งสองกล่อง
ไอ้เป้ไปสั่งแล้วกล่องหนึ่งทอนมาให้หนู
เหรอเอาตายแล้ว พี่ตั้มอุตส่าห์บอกเอาข้าวหมูกรอบกับข้าวผัดอย่างละกล่อง โอ้เดือน
แสดงว่าเขา
เออ
จะเอาอีกก็
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ออกไปซื้อเองก็ได้
เดี๋ยวรอเป้ออกไปที
เออ
เพราะตอนนี้เขาเร่ง เดี๋ยวหนูไปเอาเดี๋ยวหนูสั่งร้านตู้
เออเออเออ อันนี้มันอะไรอ่ะ <laughs> ช้างมา <laughs> ช้างมา
ยังนอนอยู่เลย ตัวพี่ชื่ออะไรคะ
เขายังไม่ได้ตั้งชื่อครับ
รอ ปางอ่ะตั้งชื่อให้ตั้งชื่อประกวดตั้งชื่อ ทั้งพี่ทั้งน้องเลย
อันนี้เขาไม่ได้ประกวดตั้งชื่อครับเขาขอ พระราชทานชื่ออยู่ใช่ครับ
นี่น้องแน่นอน
เราไปช่วยพี่เนขายของกันเลยทั้งคู่เลยไป ไปทั้งคู่ไปช่วยพี่เนขายของ
ช้างเนี่ย
มิก้าไปช่วยพี่เนขายของสกายพามิก้าไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่เดินเข้ามานะคะ ด้านนี้เลยนะคะ น้องแฝดอยู่ตรงนี้นะคะ ซื้ออาหารให้แม่จามจุรีได้นะคะ
หยุดแล้ว
แม่ช้างชอบกินแตงกวานะคะ ซื้อให้ได้เลยนะคะ ช้างเราทุกเชือกนะคะ สามารถซื้ออาหารให้ได้นะคะ ที่มีควานช้างอยู่นะจ๊ะ
หยุดแล้ว
ดูน้องแฝดเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนเสื้อผ้าตรงนี้นะคะ ที่เป็น เสื้อน้องแฝดนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ จาก 250 บาทวันนี้เหลือแค่ 200 บาทนะคะ มาช่วยกันอุดหนุนน้องนะคะ อะไรได้จะเป็นค่านมให้น้องแฝดนะคะ มาช่วยกัน